สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกับการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์กันอีกครั้ง ในวันนี้เราจะมาพูดคุยใน topic เรื่อง Feel Great และ Telomere รูปร่างดีพร้อมชะลอวัยด้วยสารอาหารล็อกอายุเซลล์ โดยเราจะมาเรียนรู้ถึงความสำคัญของเทโลเมียร์ว่ามีปัจจัยอะไรที่มีผลทำให้เทโลเมียร์สั้นลง แล้วการที่มันสั้นลงจะทำให้การลดน้ำหนักยากขึ้นจริงไหม หากเป็นแบบนั้นแล้วจะมีสารอาหารอะไรที่สามารถชะลอการหดสั้นนี้ได้ รวมไปถึงการนำเทคนิค Feel Great นะครับเข้ามาปรับใช้กับไลฟ์สไตล์ของเรา เพื่อให้สามารถลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้น ปรับสมดุลอารมณ์ได้ดีขึ้น และล็อกอายุเซลล์ด้วยการชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์เพื่อให้เรามีรูปร่างและสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกัน อันดับแรกนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเทโลเมียร์คืออะไร เทโลเมียร์นะครับคือส่วนปลายของโครโมโซมที่มีลักษณะเป็นปลอกหุ้มทำหน้าที่สำคัญในการปกป้องข้อมูลทางพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ของเรา ไม่ให้ถูกทำลายหรือร่นสั้นลงในทุกครั้งที่มีการแบ่งเซลล์ เปรียบเสมือนปลอกพลาสติกนะครับที่ปลายเชือกรองเท้า ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้เชือกรองเท้าหลุดลุ่ยนั่นเอง หน้าที่หลักของเทโลเมียร์ก็คือการรักษาความเสถียรของโครโมโซม และป้องกันการสูญเสียข้อมูลทางพันธุกรรม ในระหว่างการแบ่งเซลล์ในทุกในทุกๆ ครั้งที่เซลล์แบ่งตัวเพื่อสร้างเซลล์ใหม่นั่นเอง แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ เซลล์ของเราจะแบ่งตัวซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะเพื่อซ่อมแซมอวัยวะที่สึกหรอ หรือว่าเสื่อมสภาพ กระบวนการนี้นะครับมีความจำเป็นต่อร่างกายของเราในการเจริญเติบโตและซ่อมแซมเนื้อเยื่อ แต่มันก็ส่งผลทำให้เทโลเมียร์ของเราสั้นลงด้วย ปัจจัยที่ส่งผลต่อความยาวของเทโลเมียร์นะฮะเราสามารถดูและชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ได้ ผ่านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตในปัจจัยต่างๆนะครับที่ส่งผลต่อความยาวของเทโลเมียร์เลยได้แก่นะฮะพันธุกรรม ความยาวเริ่มต้นของเทโลเมียร์ส่วนหนึ่งนะครับถูกกำหนดโดยพันธุกรรม อีกอันนึงครับนะครับที่สำคัญเลยก็คือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะฮะอาหารการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ผักผลไม้และธัญธัญพืชไม่ขัดสี สามารถช่วยปกป้องเทโลเมียร์ได้ การออกกำลังกาย การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับช่วยชะลอการหดสั้นนี้ได้เหมือนกันนะฮะรวมไปถึงความเครียด ความเครียดเรื้อรังนะครับส่งผลเสียและเร่งให้เทโลเมียร์สั้นลงแล้วก็เร็วขึ้น การนอนหลับพักผ่อนนะครับ การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอมีความสัมพันธ์กับเทโลเมียร์ที่สั้นลง รวมไปถึงการสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์ สารพิษจากบุหรี่แล้วก็แอลกอฮอล์สามารถทำลายเซลล์และเร่งการหดสั้นของเทโลเมียร์ได้ เทโลเมียร์ที่สั้นลงนะครับมีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของโรคต่างๆนะฮะเช่นโรคมะเร็งเทโลเมียร์ที่สั้นนะครับอาจทำให้โครโมโซมไม่เสถียรและเกิดการกลายพันธุ์ได้ง่ายขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของการเกิดโรคมะเร็งหลายชนิดเลยนะฮะเช่นมะเร็งปอดกระเพาะปัสสาวะไต มะเร็งศีรษะแล้วก็ลำคอ โรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับการสั้นลงของเทโลเมียร์ในเซลล์บุผนังหลอดเลือดแล้วก็เซลล์ภูมิคุ้มกันมีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของภาวะหลอดเลือดแข็งโรคหลอดเลือดหัวใจและภาวะหัวใจล้มเหลวเนื่องจากเซลล์เหล่านี้นะครับไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เกิดการอักเสบและสร้างความเสียหายต่อหลอดเลือดได้ โรคเบาหวานชนิดที่สองนะครับงานวิจัยพบว่าผู้ที่มีเทโลเมียร์สั้นนะฮะมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่สองซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับภาวะดื้ออินซูลินและการทำงานที่ผิดปกติของเซลล์ตับอ่อนที่สร้างอินซูลินนั่นเอง อีกหนึ่งโรคนะครับก็คือโรคทางระบบประสาทนะฮะเทโลเมียร์ที่สั้นลงนะครับมีความเชื่อมโยงกับโรคที่เกิดจากความเสื่อมของระบบประสาทเช่นอัลไซเมอร์พาร์กินสันรวมไปถึงภาวะซึมเศร้าแล้วก็ความเครียดเรื้อรัง และโรคที่เราจะมาให้ความสำคัญกันในวันนี้นะฮะก็คือโรคอ้วนและภาวะเมตาบอลิกซินโดรมหรือว่าระบบการเผาผลาญที่พังภาวะเหล่านี้นะครับมามาพร้อมกับการอักเสบเรื้อรังซึ่งเร่งการสั้นลงของเทโลเมียร์ ความอ้วนและพฤติกรรมเสี่ยงทำให้เทโลเมียร์สั้นได้เร็วขึ้นนะฮะภาวะน้ำหนักเกินหรือว่าโรคอ้วนนะฮะไม่ใช่เรื่องของไขมันสะสมเพียงอย่างเดียวแต่เป็นภาวะที่ร่างกายต้องเผชิญกับสภาวะเลวร้ายหลายอย่างเลยนะฮะที่เร่งให้เทโลเมียร์สั้นลงอย่างรวดเร็วได้แก่อะไรบ้างได้แก่การอักเสบเรื้อรังเซลล์ไขมันนะฮะโดยเฉพาะไขมันในช่องท้องจะหลั่งสารกระตุ้นการอักเสบออกมาตลอดเวลาเลยการอักเสบนี้เปรียบเสมือนไฟนะครับที่คอยเผาผลาญทำลายเซลล์และเร่งให้เทโลเมียร์ของเราสั้นลง ภาวะเครียดออกซิเดชันนะฮะคือภาวะที่ร่างกายมีอนุมูลอิสระนะครับมากเกินไปซึ่งเป็นเหมือนสนิมของเซลล์ที่คอยทำลาย ดี เอ็น เอ และโครงสร้างของเทโลเมียร์โดยตรงภาวะอ้วนการกินอาหารแปรรูปน้ำตาลสูง ปัจจัยเหล่านี้นะฮะล้วนเพิ่มภาวะนี้ขึ้นมาได้ ภาวะดื้ออินซูลินนะครับเป็นภาวะที่พบบ่อยในคนอ้วนซึ่งสัมพันธ์โดยตรงกับการอักเสบและภาวะเครียดออกซิเดชันที่สูงขึ้นสรุปง่ายๆคือยิ่งคุณอ้วนหรือมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ดีกินอาหารแย่ๆไม่ขยับตัวเครียดนอนน้อยก็ยิ่งเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟนะฮะทำลายเซลล์ และเร่งให้เทโลเมียร์ของคุณสั้นลงทำให้เซลล์ในร่างกายแก่เร็วกว่าอายุจริงนั่นเอง เทโลเมียร์สั้นลงนะฮะทำให้อ้วนง่ายและน้ำหนักลงยาก แม้ว่าเราจะออกกำลังกายอย่างหนัก เนื่องจากเซลล์แก่เร็ว การเผาผลาญพลังงานช้าลง น้ำหนักขึ้นง่าย เซลล์อักเสบมากขึ้น เกิดภาวะดื้ออินซูลิน ไขมันที่เก็บสะสมมามาก ก็จะมากขึ้นและอ้วนง่าย ฮอร์โมนควบคุมความหิวเสียสมดุลทำให้เกิดการกินเกินความต้องการ กล้ามเนื้อลดลง กล้ามเนื้อน้อย การเผาผลาญต่ำแม้ออกกำลังกายอย่างหนัก สรุปคือความอ้วนทำให้เทโลเมียร์สั้นลงนั่นเอง ดังนั้นจึงอ้วนง่ายและน้ำหนักลงยากแม้ออกกำลังกายอย่างหักโหม เพราะพื้นฐานทางร่างกายมีการอักเสบสูง เทโลเมียร์ที่สั้นนะฮะเป็นตัวบ่งชี้ว่าร่างกายอาจอยู่ในภาวะอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นภาวะที่ไม่เอื้อต่อการลดไขมันนั่นเอง ระบบเผาผลาญนะครับอาจไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร อย่างที่กล่าวไปแล้วนะฮะการทำงานของไมโทคอนเดรียที่อาจบกพร่องนะฮะทำให้แม้จะพยายามเผาผลาญแคลอรี่ผ่านการออกกำลังกาย แต่ประสิทธิภาพโดยรวมของร่างกายในการใช้พลังงานก็อาจจะลดลง รวมไปถึงการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อจะช้ากว่าปกติ เทโลเมียร์ที่สั้นลงนะฮะส่งผลต่อความสามารถในการซ่อมแซมและสร้างเซลล์ใหม่ เมื่อออกกำลังกายอย่างหนัก ร่างกายอาจฟื้นตัวได้ไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็รู้แล้วว่าความอ้วนทำให้เทโลเมียร์ของเราสั้นลง จากภาวะอักเสบและอนุมูลอิสระที่ไขมันได้สร้างขึ้น ดังนั้นนะฮะสิ่งที่เราทำได้คือปรับพฤติกรรมในการกิน พร้อมทั้งหาสารอาหารตัวช่วยป้องกันหรือล็อกการหดสั้นของเทโลเมียร์เพื่อล็อกอายุเซลล์ของเรา จากงานวิจัยฉบับนี้นะครับพบว่าสารโพลีฟีนอลในชา มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปกป้องเทโลเมียร์ การรักษาสภาพของเทโลเมียร์ให้ยาวนานขึ้นมีความสัมพันธ์โดยตรงนะฮะกับการชะลอวัยของเซลล์ และลดความเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวข้องกับอายุ การออกฤทธิ์หลักคือชากลุ่มคาเทชินนะฮะ และตัวที่โดดเด่นที่สุดก็คือ อี จี ซี จี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปกป้องเทโลเมียร์ผ่านกลไกหลักนั่นก็คือ อันดับแรกเลย ลดภาวะเครียดออกซิเดชัน ในกระบวนการเผาผลาญของร่างกายจะเกิดสารประกอบที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ ซึ่งไม่เสถียรและสามารถทำลาย ดี เอ็น เอ รวมถึงเทโลเมียร์ได้โดยตรง ดังนั้น อี จี ซี จี ในชานะครับมีคุณสมคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากๆเลย โดยจะเข้าไปกำจัดอนุมูลอิสระเหล่านี้ ลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับปลายโครโมโซม และช่วยชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ รวมไปถึงลดการอักเสบเรื้อรังนะครับ ภาวะอักเสบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในร่างกาย เป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เซลล์ต้องแบ่งตัวบ่อยขึ้น และส่งผลให้เทโลเมียร์สั้นลงและเร็วขึ้น สารโพลีฟีนอลในชานะครับมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ช่วยลดระดับการอักเสบในร่างกาย และทำให้สภาวะแวดล้อมของเซลล์ดีขึ้น และลดแรงกดดันที่ทำให้เทโลเมียร์ต้องหดสั้นลงนั่นเอง อีกหนึ่งงานวิจัยนะครับที่สนับสนุนสารคาเทชินที่มี อี จี ซี จี ในชาเขียวมัทฉะ ซึ่งจะช่วยควบคุมสมดุลพลังงานด้วย สาม กลไกที่เหมาะสม กลไกที่หนึ่งนะครับ เพิ่มการเผาผลาญไขมัน อี จี ซี จี ช่วยให้ฮอร์โมนเผาผลาญไขมันทำงานได้นานขึ้น ทำให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้น เหมือนการเหยียบคันเร่งการเผาผลาญพลังงานค้างไว้ให้นานขึ้นนั่นเอง กลไกที่สองนะครับ โจมตีเซลล์ไขมันโดยตรง อี จี ซี จี ออกฤทธิ์กับเซลล์ไขมันแบบ ทู in วัน คือป้องกันของใหม่สลายของเก่า ยับยั้งการสร้างเซลล์ไขมันใหม่โดยขัดขวางการเจริญเติบโตของเซลล์ไขมันตัวอ่อน ไม่ให้พัฒนาไปเป็นเซลล์ไขมันที่โตเต็มวัยที่พร้อมสะสมไขมัน กระตุ้นการสลายไขมันเก่านะครับ ส่งสัญญาณให้เซลล์ไขมันที่โตแล้วนะฮะ ปล่อยไขมันที่เก็บสะสมไว้ออกมา เพื่อให้ร่างกายนำไปใช้เป็นพลังงาน และกลไกสุดท้ายก็คือกลไกที่สามนะครับ ตั้งด่านลดการดูดซึมพลังงาน อี จี ซี จี นะฮะ ทำหน้าที่เหมือนด่านตรวจในระบบย่อยอาหาร อี จี ซี จี จะเข้าไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์สำคัญสองชนิดก็คือไลเปส เอนไซม์ที่ใช้ย่อยไขมัน และอะไมเลส เอนไซม์ที่ใช้ย่อยแป้ง ผลลัพธ์ก็คือเมื่อไขมันและแป้งถูกย่อยได้น้อยลง ร่างกายก็จะดูดซึมแคลอรี่ส่วนเกินจากอาหารได้น้อยลงนั่นเอง พลังงานส่วนเกินที่ไม่ถูกดูดซึมก็จะถูกขับออกจากร่างกายไป อีกการวิจัยที่ศึกษาผลของคาเทชินในชาเขียวต่อการปกป้องเทโลเมียร์นะครับ โดยเน้นที่กลไกการต้านอนุมูลอิสระและการลดการอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยที่เร่งให้เทโลเมียร์สั้นลง มีงานวิจัยในหลอดทดลองนะฮะที่พบว่า อี จี ซี จี สามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์เทโลโมเลสในเซลล์มะเร็ง ซึ่งเป็นผลดีในการต้านมะเร็ง แต่ในเซลล์ปกตินะครับ อี จี ซี จี นะฮะจะเน้นไปที่การปกป้องเทโลเมียร์จากความเสียหายมากกว่าการกระตุ้นเอนไซม์โดยตรง อี จี ซี จี จึงเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถเข้าไปปกป้องเซลล์และ ดี เอ็น เอ จากการทำลายของอนุมูลอิสระ ซึ่งเท่ากับเป็นการช่วยชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ทางอ้อมนั่นเอง อีกหนึ่งสารอาหารสำคัญนั่นก็คือเยอร์บามาเต้ เยอร์บามาเต้นะครับเป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพที่หลากหลายเลย ประกอบไปด้วยสารสำคัญนะครับ เช่นกรดคลอโรจีนิก คาเฟอีนจากธรรมชาติ ทีโอโบรมีน และไตรเทอร์ปีน ซึ่งการทำงานร่วมกันของสารกลุ่มนี้นะฮะจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญสลายไขมัน ลดความอยากอาหาร กระตุ้นสมองให้สดชื่น ลดความเหนื่อยล้า และช่วยปรับสมดุลอารมณ์ทำให้เรามีอารมณ์ที่ดี จากงานวิจัยของเยอร์บามาเต้นะครับ พบว่าสารสำคัญหลักเลยที่เกี่ยวข้องก็คือคาเฟอีน ทีโอโบรมีน และกรดคลอโรจีนิก สามารถทำงานร่วมกันเพื่อส่งเสริมการลดน้ำหนักได้ โดยงานวิจัยนะฮะ จากการศึกษาผลของเยอร์บามาเต้นะฮะต่อการลดไขมันในผู้ที่มีน้ำหนักเกิน พบว่ากลุ่มที่ได้รับสารสกัดเยอร์บามาเต้เป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์ มีมวลไขมันในร่างกายและเปอร์เซ็นต์ไขมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับยาหลอก โดยเยอร์บามาเต้นะครับมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มการเผาผลาญ โดยคาเฟอีนและทีโอโบรมีนจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญของร่างกายทำให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น สลายไขมันนะฮะสารเหล่านี้นะครับส่งสัญญาณให้ร่างกายดึงไขมันที่สะสมอยู่ออกมาใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้น โดยเฉพาะระหว่างการออกกำลังกาย ลดความอยากอาหารนะฮะมีงานวิจัยที่ชี้ว่าการดื่มเยอร์บามาเต้อาจช่วยให้เรานะฮะรู้สึกอิ่มนานขึ้นทำให้รับประทานอาหารได้น้อยลง อีกหนึ่งบทความที่รวบรวมข้อมูลจากหลายการศึกษาและก็สรุปว่าเยอร์บามาเต้มีผลช่วยลดความเหนื่อยล้าทั้งทางร่างกายและจิตใจอาจช่วยปรับสมดุลสภาวะอารมณ์ให้ดีขึ้นได้ สารประกอบกลุ่มพวกแซนทีนเช่นคาเฟอีนแล้วก็ทรีโอโบมีนนะฮะมีผลโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลางช่วยให้รู้สึกตื่นตัวและมีสมาธิมากขึ้นช่วยกระตุ้นสมองคาเฟอีนช่วยยับยั้งการทำงานของสารสื่อประสาทที่ทำให้เรารู้สึกง่วงจึงช่วยให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ลดความเหนื่อยล้ารวมไปถึงการปรับอารมณ์การกระตุ้นระบบประสาทส่งผลดีต่อสารสื่อประสาทอื่นๆนะฮะเช่นโดพามีนซึ่งเกี่ยวข้องกับความรู้สึกพึงพอใจแล้วก็สมาธิ ดังนั้นนะครับการรับประทานเยอร์บามาเต้ซึ่งมีกรดคลอโรจีนิกสามารถช่วยรักษาความยาวของเทโลเมียร์ได้โดยงานวิจัยชิ้นสำคัญนะฮะที่ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบสาม ได้ทำการทดลองในเซลล์เพาะเลี้ยงพบว่ากรดคลอโรจีนิกสามารถป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ที่เกิดจากภาวะเครียดออกซิเดชันได้โดยกลไกสำคัญคือการลดความเสียหายของ ดี เอ็น เอ และป้องกันการหดสั้นของเทโลเมียร์ อีกหนึ่งสารอาหารที่มีผลต่อเทโลเมียร์ก็คือใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ งานวิจัยนะฮะหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่าใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำมีผลต่อการรักษาระดับความยาวของเทโลเมียร์ซึ่งจะมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการชะลอวัยของเซลล์และลดการเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวข้องกับอายุที่มากขึ้นกลไกสำคัญที่เชื่อมโยงใยอาหารชนิดละลายน้ำเข้ากับสุขภาพของเทโลเมียร์นั้นก็เกิดขึ้นผ่านจุลินทรีย์ในลำไส้เป็นหลักเลยนะฮะโดยมีกลไกคือการสร้างกรดไขมันสายสั้น เมื่อเรารับประทานใยอาหารชนิดละลายน้ำนะครับเช่นที่พบในข้าวโอ๊ตถั่วแอปเปิลและแครอทนะฮะใยอาหารเหล่านี้นะครับจะเดินทางไปยังลำไส้ใหญ่และกลายเป็นอาหารของแบคทีเรียชนิดดีที่อาศัยอยู่ที่นั่นนะฮะกระบวนการหมักนี้จะทำให้เกิดสารประกอบที่มีประโยชน์ที่เรียกว่ากรดไขมันสายสั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับบิวทิเรต ลดการอักเสบและภาวะเครียดออกซิเดชัน กรดไขมันสายสั้นเหล่านี้นะครับ มีคุณสมบัติที่สำคัญในการลดการอักเสบทั่วร่างกาย การอักเสบเรื้อรังและภาวะเครียดออกซิเดชันเป็นสองปัจจัยหลักนะครับ ที่เร่งให้เทโลเมียร์หดสั้นอย่างรวดเร็ว กรดไขมันสายสั้นจึงช่วยยับยั้งกระบวนการเหล่านี้ จึงเปรียบเสมือนการช่วยปกป้องเทโลเมียร์ทางอ้อมนะครับ รวมไปถึงควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดใยอาหารชนิดละลายน้ำนะครับ ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่มากขึ้น จึงช่วยลดการอักเสบและภาวะเครียดออกซิเดชันที่เกิดจากระดับน้ำตาลที่สูงเกินไปได้อีกหนึ่งทาง สรุปก็คือการบริโภคใยอาหารชนิดละลายน้ำเป็นประจำ ช่วยสร้างสภาวะแวดล้อมที่ดีในลำไส้ ส่งผลให้เกิดการผลิตสารที่มีประโยชน์ซึ่งช่วยลดปัจจัยลบนะฮะที่ทำลายความยาวของเทโลเมียร์จึงมีส่วนช่วยในการชะลอวัย งานวิจัยขนาดใหญ่อีกชิ้นหนึ่งนะฮะได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างผู้ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาจำนวน ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน และพบความสัมพันธ์ที่ชัดเจนว่าการบริโภคใยอาหารในปริมาณที่สูงขึ้น มีความเชื่อมโยงกับเทโลเมียร์ที่ยาวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ การเพิ่มการบริโภคใยอาหารทุกๆ สิบ กรัมต่อ หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ อาจส่งผลให้ความยาวของเทโลเมียร์เทียบเท่ากับอายุทางชีวภาพที่เด็กลงประมาณ สี่จุดสาม ถึง ห้าจุดสี่ ปี ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าใยอาหารมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพที่ดีในระดับเซลล์ และอาจช่วยชะลอความเสื่อมความเสื่อมของร่างกายได้ การศึกษาชิ้นนี้นะครับเป็นหลักฐานที่หนักแน่นชิ้นหนึ่งเลยนะครับ สนับสนุนว่าการเลือกรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยใยอาหาร โดยเฉพาะใยอาหารชนิดละลายน้ำเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สามารถทำได้ง่าย และมีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพเทโลเมียร์ของเราให้แข็งแรง ดังนั้นการดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ทั้งการทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ การใช้สารอาหารเพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขาด นอนให้เพียงพออย่างน้อย แปด ชั่วโมง ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงลดความเครียด และอยู่ให้ห่างจากพื้นที่มลภาวะ และที่สำคัญเลยใช้เทคนิค Feel Great ร่วมกับการทำ ไอ เอฟ สาม ตัวช่วยเสริมเทคนิค ไอ เอฟ เพื่อรูปร่างที่ดีพร้อมชะลอวัยด้วยสารอาหารล็อกอายุเซลล์ที่มีผลต่อสุขภาพของเทโลเมียร์ จากที่เราได้เข้าใจถึงกลไกหลักของสารอาหารที่ช่วยปกป้องเทโลเมียร์ไปแล้วนะครับ แต่การปฏิบัติร่วมกับการ ไอ เอฟ จะทำให้เกิดพลังเสริมฤทธิ์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยการทำ ไอ เอฟ หรือการรับประทานอาหารตามช่วงเวลาจะช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมเซลล์นะฮะ แล้วก็ลดการอักเสบ ใยอาหารชนิดละลายน้ำเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ สร้างกรดไขมันสายสั้นเพื่อลดการอักเสบจากภายใน ชาเขียวมัทฉะและชาเยอร์บามาเต้นะครับอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อี จี ซี จี โพลีฟีนอลนะฮะที่ช่วยปกป้อง ดี เอ็น เอ และเทโลเมียร์จากการถูกทำลาย การออกกำลังกายนะครับช่วยลดการอักเสบและที่สำคัญคือช่วยกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมอเรสที่สามารถซ่อมแซมและต่อความยาวให้เทโลเมียร์ได้การรวมพลังกันของทั้งสี่อย่างนี้นะฮะเปรียบเสมือนการสร้างทีมที่แข็งแกร่งนะครับเพื่อลดปัจจัยการทำลายเช่นการอักเสบอนุมูลอิสระและเพิ่มการซ่อมแซมนะครับเช่นออโตฟาจีหรือว่าเทโลโมเรสให้กับเทโลเมียร์โดยตรง ดังนั้นนะครับการใช้ผลิตภัณฑ์สารอาหารที่เหมาะสมร่วมกับการทำ ไอ เอฟ ก็จะช่วยให้เราสามารถลดน้ำหนักหรือดูแลรูปร่างได้อย่างรวดเร็วนอกเหนือจากการส่งผลต่อเทโลเมียร์ที่ดีแล้วนะฮะองค์ประกอบแต่ละส่วนยังทำงานร่วมกันเพื่อช่วยให้คุณมีรูปร่างที่ดีขึ้นผ่านกลไกที่แตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง นะครับการทำ ไอ เอฟ หรือรับประทานอาหารตามช่วงเวลาสามารถลดแคลอรี่โดยรวมการจำกัดช่วงเวลารับประทานอาหารช่วยให้บริโภคแคลอรี่น้อยลงได้ง่ายขึ้นปรับสมดุลฮอร์โมนช่วยลดระดับอินซูลินและปรับระดับโกรทฮอร์โมนซึ่งส่งผลการสลายไขมันและใช้เป็นพลังงานเพิ่มความยืดหยุ่นของเมตาบอลิซึมนะครับฝึกให้ร่างกายสลับไปใช้ไขมันเป็นพลังงานได้ดีขึ้น สอง นะครับใยอาหารชนิดละลายน้ำเพิ่มความอิ่มใยอาหารจะพองตัวในกระเพาะอาหารและชะลอการย่อยทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้นลดการกินจุบจิบ รวมไปถึงควบคุมระดับน้ำตาลช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ลดการหลั่งอินซูลินส่วนเกินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นการเก็บสะสมไขมัน สาม ชาเขียวมัทฉะและชาเยอร์บามาเต้เพิ่มการเผาผลาญสาร อี จี ซี จี ในมัทฉะและคาเฟอีนในชาทั้งสองชนิดนะครับช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย รวมไปถึงเพิ่มการสลายไขมันมีงานวิจัยพบว่าสารประกอบในชาเขียวนะครับสามารถเพิ่มอัตราการดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานโดยเฉพาะระหว่างการออกกำลังกายได้ดีขึ้น และข้อสี่นะครับการออกกำลังกายช่วยในเรื่องของการเผาผลาญแคลอรี่เป็นการใช้พลังงานโดยตรงรวมไปถึงสร้างมวลกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อที่มากขึ้นนะฮะจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพื้นฐานทำให้เผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นแม้ในขณะที่เราพักอยู่นะครับรวมไปถึงปรับปรุงองค์ประกอบของร่างกายช่วยลดไขมันช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อทำให้รูปร่างกระชับได้สัดส่วนนั่นเอง ดังนั้นนะครับการนำทั้งสี่องค์ประกอบนี้มารวมกันสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าการทำเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะเพราะเป็นการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีในระดับเซลล์ ไอ เอฟ นะครับช่วยเคลียร์ของเสียและลดการอักเสบใยอาหารช่วยบำรุงจุลินทรีย์ดีเพื่อสร้างสารต้านการอักเสบจากภายใน ชาเขียวและเยอร์บามาเต้ช่วยปกป้องเซลล์จากอนุมูลอิสระด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และการออกกำลังกายช่วยซ่อมแซมและสร้างใหม่โดยการกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมอเรส ดังนั้นนะครับการปฏิบัติทั้งหมดนี้รวมกันจึงเป็นการดูแลเทโลเมียร์ อย่างครบวงจร ทั้งการลดปัจจัยทำลายและเพิ่มกระบวนการซ่อมแซม ซึ่งนำไปสู่การชะลอวัยทางชีวภาพและการมีสุขภาพที่แข็งแรงยืนยาวยิ่งขึ้นนั่นเอง เอาละครับ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆจากทางบริษัท หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบข้อมูลผลิตภัณฑ์ของเรา นอกจากนี้นะฮะท่านยังสามารถติดตามข่าวสาร และตารางการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ของ UNICITY ได้จากช่องทางต่างๆของทางบริษัท และหากต้องการสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด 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 กด สอง ติดต่อฝ่ายข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้โดยตรง และพบกันใหม่อีกครั้งกับการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ